ขอความสุขความเจริญในธรรม จะบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการ ธรรมะของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีให้ญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำ ทุกๆวันคุณโยม วันนี้ก็เช่นเดียวกัน โยมสามารถที่จะติดตามรับฟังรายการธรรมะ ของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ได้ทางคลื่น FM 90.25 เมกะเฮิรตซ์ ช่วง 6 โมงเช้า ทางจังหวัดสุโขทัย ถ้าต่างจังหวัดก็สามารถฟังได้ในเวลา 7:30 น.นะต่อจากรายการของคุณโยมพี่วิศวรรคโลก คนสู้ชีวิตนะ เพราะนั้นก็ ธรรมะ ที่ญาติโยมได้ฟังนั่น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เป็นมงคล เพราะว่าเป็นคำสอน ของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สังคมไทยเราทุกวันนี้โยม ขาดธรรมะมากเหลือเกิน ฟังข่าวทุกวันก็มีการฆ่ากันทุกวัน มองหน้าไม่พอใจก็ยิงกัน ฆ่ากันแม้กระทั่งพี่น้อง ก็ทะเลาะกันเรื่องที่เรื่องทางฟันหัวกันขาด นะฟันคอดิเนาะไม่ได้ฟันหัวฟันคอ เอาโยนทิ้ง แม้จิตใจคนเรามันเริ่ม ไม่เรียบร้อยเนาะ เพราะไม่มีธรรมะ แล้วก็ ข่าวเมื่อวานนะที่ว่าตาย3 ศพ ยิงเขาตายแล้วก็มายิงตัวเองตาย คือไม่มีธรรมะไม่มีการยับยั้งชั่งใจ เพราะฉะนั้นการกระทำหรือการแสดงพฤติกรรมของบุคคลที่เป็นไปตาม ความคาดหวัง ตามตำแหน่งอาชีพหรือตำแหน่งที่สังคมกำหนดขึ้น ซึ่งโครงสร้างของบทบาท ประกอบไปด้วยลักษณะที่เฉพาะ ของแต่ละบุคคล การแสดงพฤติกรรมและตำแหน่ง หน้าที่ครองอยู่ ก็ มีพฤติกรรมที่คนในสังคม จะต้องทำตามสถานภาพ ในกลุ่มหรือสังคม เขามอบหมายงานอะไรหรือตัวเองมีหน้าที่อะไร นะก็จะต้องรับผิดชอบ ในบทบาทหน้าที่นั้นๆของตนเอง นะ เมื่อตนเองมีหน้าที่แบบนั้นแล้ว ก็จะต้อง รู้ว่า บทบาทและหน้าที่ของตนเองเนี่ยเป็นอย่างไร ไม่ใช่ หวังแต่ผลประโยชน์ โดยไม่ทำหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้อง มันก็เกิดปัญหา นะมันก็มีปัญหา ปัญหามันเกิดได้ ทุกที่ ถ้ามีคนเห็นแก่ตัว ไม่ยอมรับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง บกพร่องในหน้าที่ สังคมเราก็ลำบากโยม เป็นอย่างนั้น วันนี้บทบาทที่คาดหวังเนี่ยทุกสังคมจะมีบทบาทให้ทุกคนปฏิบัติตาม แต่ละสภาพ นะแต่ละสถานภาพ นะ แล้วก็บทบาทที่จะต้องทำจริง ในชีวิตจริง ทุกคนอาจไม่ได้ปฏิบัติตามบทบาทที่สังคมกำหนดไว้ จะต้องปรับตัว ให้สอดคล้อง กับสถานการณ์ แล้วก็บทบาทที่ขัดแย้งเนี่ยการอยู่ในสังคมทุกคนเนี่ย จะมีบทบาทที่จะต้องกระทำแตกต่างกันหลายบทหลายบาท การแสดงบทบาทหลายบทบาทในเวลาเดียวกัน บทบาทที่ถูกบังคับ นะถ้าหากให้ คือเขาเรียกว่าในการกระทำเนี่ย ตามบทบาท ที่เกิดความไม่เต็มใจที่จะทำตามบทบาท ที่กำหนดเข้าไว้ การที่บุคคลที่มีบทบาทต่อสังคมและปฏิบัติหน้าที่ ที่สังคมยอมรับ มีความสำคัญเป็นอันมาก เพราะทำให้การจัดระเบียบสังคมดีขึ้น เป็นการควบคุมสังคมให้เป็น ระเบียบ นะถ้าคนไม่ปฏิบัติหน้าที่บทบาทของตนในสังคม ให้สมกับสถานภาพ ที่ได้รับ ก็จะทำให้สังคมเนี่ยเสียระเบียบ ทำให้เกิดปัญหา และความยุ่งยาก ให้แก่สังคม เพราะฉะนั้นแนวคิด นะ แนวคิดเกี่ยวกับบทบาทซึ่งสรุปได้ว่า บทบาทจะต้องประกอบ ไปด้วยลักษณะ4ประการด้วยกัน ก็คือรู้สภาพของตนเองในสังคม คำนึงถึงพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น คำนึงถึงพฤติกรรมที่เกี่ยวข้อง แล้วก็มีการประเมินผลการแสดงบทบาทของตนเอง ที่เรียกว่าหน้าที่ หน้าที่นี้ก็หมายถึง ภาระรับผิดชอบของบุคคลที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ เช่นหน้าที่บิดาที่มีต่อบุตร นะ ก็ต้องสอดคล้องกับสถานภาพและบทบาทของบุคคล ที่มาของหน้าที่ ก็คือผลจาก การที่เราเป็นมนุษย์ ผลจากการที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ของคนอื่น แล้วก็ เป็นหลักในการให้ความ อะไร ในความประพฤติหนึ่งของคุณธรรม โยม ความรับผิดชอบเนี่ยหมายถึงลักษณะของบุคคลที่แสดงออกถึง ความเอาใจใส่ นะจดจ่อตั้งใจมุ่งมั่นต่อหน้าที่การงาน เรามีหน้าที่อะไรทำการงานอะไรก็ รับผิดชอบในหน้าที่ การศึกษาเล่าเรียน และการเป็นอยู่ของตนเอง และผู้อยู่ในความดูแลตลอดจนสังคม อย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามความมุ่งหมาย ในเวลาที่กำหนด ยอมรับผลการกระทำ ทั้งผลดีและก็ผลเสียที่เกิดขึ้น รวมทั้งปรับปรุง การปฏิบัติงานให้ดีขึ้น เป็นความผูกพันในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ ที่ให้สำเร็จ ร่วงไปได้ ความสำเร็จนี้ เกี่ยวข้องกับ ปัจจัย3ประการ คือผูกพัน หน้าที่ของการงานและมีวัตถุประสงค์ ในความรับผิดชอบเขาไว้ ความรับผิดชอบต่อตนเองก็หมายถึง การรับรู้ฐานะและบทบาทของตนเองที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ก็จะต้องดำรงตนให้อยู่ในฐานะที่ช่วยเหลือตัวเองได้ รู้จักว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดยอมรับผลการกระทำของตนเองทั้งที่เป็น ผลดีและผลเสีย คือสรุปก็คือทั้งรับผิดและรับชอบ ส่วนใหญ่และโยมสังเกตไหมล่ะ คนเราเนี่ยเวลารับผิดไม่ค่อยรับ แต่รับชอบเนี่ยรับ <laughs> รับผิดแต่ก็โทษ ไม่รับผิดรับแต่ชอบ รับชอบแต่ไม่ยอมรับผิด นะรับผิดชอบเห็นไหม นะบุคคลที่มีความรับผิดชอบในตนเองเนี่ย ย่อมจะไตร่ตรองดูให้รอบคอบก่อนว่า สิ่งที่ตนเองเนี่ยทำลงไปนั้นเนี่ยมันมีผลดี ผลเสีย หรือไม่ คือเรียกว่าไม่ละที่จะเลือกปฏิบัติ แต่สิ่งที่ก่อให้เกิดผลดีกับตนเองเท่านั้น เพราะอันไหนไม่มีผลดีกับตนเองก็ไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ สังคมจะอยู่รอดได้อย่างไร นี่ความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยมันก็หมายถึงภาระหน้าที่ ของคนที่จะต้องเกี่ยวข้องและมีส่วน เรียกว่ามีส่วนร่วมต่อสวัสดิภาพของสังคมที่ตนเองดำรงอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายสิ่งหลายอย่าง ตั้งแต่สังคมเล็กๆจนถึงสังคมขนาดใหญ่ การกระทำของบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ย่อมมีผลกระทบต่อสังคม ไม่มากก็น้อย บุคคลทุกคนจึงจะต้องมีภาระมีหน้าที่ มีความรับผิดชอบ ที่จะต้องปฏิบัติ ต่อสังคม ก็คือ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่พลเมือง ได้แก่การปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม การรักษาทรัพย์สินของสังคม การช่วยเหลือผู้อื่น และการให้ความร่วมมือกับผู้อื่น ความรับผิดชอบต่อครอบครัว ความเชื่อฟังผู้ปกครองช่วยเหลือ งานบ้านและการรักษาชื่อเสียงของครอบครัว ความรับผิดชอบต่อโรงเรียนก็ได้แก่ ความตั้งใจเรียนเชื่อฟังครูบาอาจารย์ ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนและรักษา สมบัติของโรงเรียน เนี่ยถ้าหากว่าใครอยู่ในวัดเนี่ยพระคุณเจ้าพระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกัน ก็ต้องศึกษา พระธรรมวินัย เนี่ยเชื่อฟัง คำสั่งคำสอนของครูบาอาจารย์ อุปัชฌาย์อาจารย์ ที่สอน แล้วก็ช่วยกันดูแลสมบัติศาสน สถาน ศาสนสมบัติคือสมบัติของพระศาสนา อันนี้ในส่วนที่เป็นพระ ในส่วนที่เป็นโยมมาพูดแล้ว และความรับผิดชอบต่อเพื่อน ก็คือช่วยตักเตือนแนะนำเมื่อเพื่อนกระทำผิด การช่วยเหลือเพื่อนอย่างเหมาะสมการให้อภัย เมื่อเพื่อนทำผิดการไม่ทะเลาะ และไม่เอาเปรียบ การเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบตามหลักของศาสนา ท่านก็กล่าวเขาไว้ ในทิศทั้งหกกันนะโยมนะ หลวงนาเคยเอามาพูดให้โยมฟังแล้ว ว่าทิศทั้งหกหมายถึงอะไร กุลบุตรเนี่ยพึงบำรุงบิดามารดา โดยห้าสถานก็คือ เมื่อท่านเลี้ยงเราแล้วเลี้ยงท่านตอบช่วยกิจการงานของท่านดำรงวงตระกูล กระทำตนในสมกับที่เป็นทายาทที่จะรับทรัพย์มรดก แล้วก็เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วเนี่ยทำบุญอุทิศให้ท่าน นี่เป็นหน้าที่ของลูกที่จะพึงกระทำต่อพ่อแม่ และพ่อแม่ก็ย่อม อนุเคราะห์บุตรธิดา ในห้าสถานเหมือนกัน ก็คือห้ามปรามไม่ให้ทำความชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ศึกษาศิลปะวิทยา หาคู่ครองที่สมควรให้ แต่สมัยนี้ข้อนี้นี่ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละมั้ง <laughs> เขาหากันเองแต่แล้ว หาเองแล้วก็ทิ้งเอง <laughs> แล้วก็หาเอง หาแล้วทิ้งมั่ง ขว้างบ้าง <laughs> สมัยก่อนไม่มีโยมถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของคุมถุงชนก็ตาม แล้วก็ไม่มีการหย่าร้างเขาก็อยู่จนแก่จนเฒ่า ถือไม้เท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชรอะไรที่คนโบราณเขาว่ากัน เห็นไหม แล้วก็สุดท้ายก็ มอบทรัพย์สมบัติให้ในโอกาสอันสมควร แม่ไอ้เรื่องมอบทรัพย์สมบัตินี่เนาะ สมบัติของพ่อของแม่ที่ให้ลูกเนี่ย อย่างที่มันฟันคอกันขาดเนี่ยหลวงน้าฟังแล้ว ก็เกิดจากปมเริ่มตั้งแต่ ที่ไม่ถูกกันก็เพราะว่าได้ที่ไม่เท่ากัน นะ น้องได้น้อยกว่าพี่มั้งหรือ น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งถ้าน่าฟังไม่ผิดนะ เนี่ยก็มาคอยกันแนะกันแหนมีเรื่องมีราวกันตามข่าว ถึงกับชกต่อยกันจับพี่ทุ่มออกมา นอกบ้าน ทีนี้คนก็ อาจจะมีโรคเครียดสะสมเนาะ เก็บกด บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นทะเลาะกันบ่อยขึ้น พอทะเลาะกันที่อะไรลงไม้ลงมือก็สู้น้องไม่ไหว น้องกำลังดีกว่านี่ ทำไงอ่ะ เมื่อใช้แรงสู้ไม่ไหวก็เลยต้องใช้เครื่องทุ่นแรง ผลสุดท้าย ยิงน้องตายแล้วก็ยังตัดหัวเนี่ยนะคงจะโมโหจัดตัดคออย่างเงี้ยไม่ใช่ตัดหัว ตัดคอไปโยนทิ้งเฉยๆนั่นแหละโยม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เนี่ยโยมคนไม่มีธรรมะไม่มีอะไร จิตใจมันไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวมันก็เป็นอย่างเนี้ย โธ่เรื่องที่เรื่องทางเนี่ยสังเกตดูเถอะ พี่น้องที่จะทะเลาะกันเนี่ยไม่มีเรื่องอื่นโยมสังเกตดูแล้ว เรื่องสมบัติทั้งนั้น ทั้งที่สมบัติมันไม่เป็นแก่นสารอะไรหรอกสมบัติผัดกันชม นะถ้าไม่งั้นพระเจ้าเราไม่ทิ้งสมบัติออกไปบวชนะใช่ไหมโยม พระองค์เห็นสิ่งนี้ นะพระองค์จึงละ แต่สมัยนี้ความโลภมันเข้าครอบงำจิตใจ มันก็เลยอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นอยู่นั่นแหละ ทั้งที่สิ่งนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านละแล้ว นะ พระท่านเคยเทศน์เขาว่ายังไงโยมจำได้ไหมล่ะ สมบัตินาง เหล่านี้ เป็นที่ ดวงตานะไม่เห็นนะ เลยว่า จะเป็น แก่นสารนอเป็นของลวงลา ว่าฟ้า ว่า หกพันนะ ถ้าลอง กับมันจะต้องไป แต่มือนาลูกเมีย เราเลยนอก็ต้อง จากกันนะ เขาว่าไก่งามนะไม่ยาม มีคนนะถึงแม้นบุคคลนะ ก็ เช่นนั้น ลูกเมียมิ่ง ที่เป็น มิ่งขวัญ จะอยู่ กันนานก็ไม่เกิน100 ปี เราตายแล้วล่ะ ว่าก็เผาว่า เราปนก็ลูกเมีย บางคน ทำเป็นลอง ให้ แต่พอ หัวตายไม่ทัน ถึงปี บางคน ก็มี ผัวใหม่ ไปเลย นิยม บางคนก็เป็นอย่างนั้น บางคนก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ก็มีนะที่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็มี ที่รัก ผัวของตัว อยู่บ้างก็ทำมา ท่าทางวางตัว เฉยเฉย ทำบุญ ตรวจน้ำเอาไป ตามเคยก็แต่บางคน ลืมเลย โยม บางคนเขาก็ลืม ไปเลย ไม่นำพาที่จะเอาบุญเอากุศลส่งไปให้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะโยมเนาะ ไม่เหมือนกัน เพราะอย่างฉะนั้นใครมีหน้าที่อะไรก็ขอให้ทำหน้าที่ของตัวเอง ให้ดีให้สมบูรณ์ก็แล้วกันเนาะ หมดเวลาพอดี ท้ายที่สุดนี้ก็ขออวยพรญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่านที่เปิดเครื่องรับฟังอยู่ในขณะนี้จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญขอ เจริญพร